ในปัจจุบันมีคนและกลุ่มคน ออกมาด่าว่าโจมตีความเชื่อผู้อื่นด้วยความก้าวร้าวหยาบคาย โดยอ้างว่าเป็นการทำลายความหลงงมงายของผู้คน ทั้งใช้ความเชื่อตนเองเป็นเกณฑ์ตัดสิน และยังอ้างว่าพุทธองค์ก็กระทำ ซึ่งถือเป็นการกล่าวตู่พุทธองค์อย่างร้ายกาจ เพราะจากคำสอนของพุทธองค์ดังปรากฏในปัญจกะฉักกนิบาตข้อ 159 ความว่า ภิกษุพึงตั้งใจว่าเราจักแสดงธรรมไปโดยลำดับหนึ่ง เราจักแสดงอ้างเหตุผลหนึ่ง เราจักแสดงธรรมอาศัยความเอ็นดูหนึ่ง เราจักเป็นผู้ไม่เพ่งอามิสแสดงธรรมหนึ่ง เราจักไม่แสดงให้กระทบตนและผู้อื่นหนึ่ง จะเห็นได้ว่าพุทธองค์เน้นให้สอนธรรมด้วยเหตุผลเมตตาและสันติ มีแต่ชี้ความจริงให้เห็นมิได้มุ่งทำลายความเชื่อผู้ใด ดังข้อเท็จจริงที่ว่าทั้งในสมัยพุทธกาลและภายหลังความเชื่อทั้งหลายก็ยังคงอยู่ จึงมิควรที่จะกล่าวอ้างพุทธองค์มาโจมตีและทำลายความเชื่อของผู้อื่นเช่นนี้